ครับเดี๋ยววันนี้ Sc เราจะพามาดูระหว่างตัวเกรด M กับตัว ZP แตกต่างกันไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ก็คือ สี่ ประตูเกรด ZP นะครับผมตัว สองจุดสอง นะครับผม ก็คือเราดูภายนอกนะครับผมก็จะเหมือนคล้ายๆกันกับตัว M นะครับผมตัวนี้ตัว ZP แต่งในชุดแต่ง S Sporty นะครับผมรอบคันนะครับผม ในข้อแตกต่างก็จะมีข้อแตกต่างจากตัว M อยู่นะครับผม ในตัว M ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์หน้าหลัง ในตัว ZP ก็จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์นะครับผม ที่ดูง่ายๆก็คือสัญลักษณ์ด้านท้ายตัวกระบะนะครับผมตัว ZP นะครับผม และนี่ก็คือสี่ประตูเกรด M นะครับผมก็คือในหลักๆในรุ่นเกรด M จะมีเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับผมแต่ในส่วนของตัว ZP จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ และเกรด M จะ พิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็จุดสังเกตก็คือตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า นะครับผมแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็เปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ของเรายังมีระบบ ไอ อาร์ คัตนะครับผมซึ่งกันแสง ยู วี เอ และ ยู วี บี และพิเศษในรุ่นเกรด M จะมีถุงลมทั้งหมด หก จุดนะครับผมแล้วก็ระบบเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift อยู่หลังพวงมาลัยนะครับผม ให้การขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้น และสิ่งพิเศษสุดในรุ่นเกรด M เฉพาะเกรด M ก็คือระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส จะพิเศษกว่าทุกรุ่น ผมเป็นไงบ้างครับผมแล้วเราก็ได้ดูข้อแตกต่างระหว่างในรุ่นเกรด ZP กับเกรด M กันแล้วนะครับผมว่าข้อแตกต่างกันยังไงนะครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าใครสนใจรถ อีซูซุอย่าลืมทักหาเซลออฟได้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม